ความหลากหลายทางชีวภาพก็คือสิ่งที่มีชีวิตทั้งหลาย สิ่งเหล่านี้มันเป็นประโยชน์กับพวกเรานะครับ ถ้าเราจะเรียนรู้ในเรื่องการจัดการที่ดี ต้องเรียนรู้ธรรมชาติ
เกือบทั้งชีวิตของเฒ่าเม่นในวัยกว่า แปดสิบสี่ ปี คงใช้ชีวิตกับธรรมชาติเป็นกันชนระหว่างป่าเขาบรรทัดกับความเจริญทางวัตถุที่เข้ามาในรูปแบบการท่องเที่ยว ทุกช่วงวันหยุดกลุ่มศึกษาธรรมชาติของป่าหรือผู้ที่ชื่นชอบผลผลิตทางการเกษตรจะมารวมตัวกันที่นี่ และยิ่งมากขึ้นทุกวันเมื่อต่างทราบกันดีว่า คนเฝ้าป่าต้นน้ำมานิ หรือที่เรารู้จักกันในนามเงาะป่าซาไก่ พวกเขาจะลงมาจากภูเขาสูงเพื่อขออาหารจากเฒ่าเม่นและเพื่อนบ้านชายป่ากันเป็นประจำ
เมื่อเรา เอาไว้ลบก็ไม่ได้พอเราปิดที่เราปลูกไว้ตะวันถึงมันเป็นอย่าง ซึ่งเราจะทำพง
ทุกสัปดาห์อาหารประเภทข้าวผักเผือกมันและปลาดุกเป็นความต้องการอย่างเดียวที่คนป่าได้นำกลับไปที่พัก รายได้อันเพียงเล็กน้อยที่ถูกแปลงเป็นอาหารให้คนป่า ไม่ใช่ปัญหาสำคัญของผู้เฒ่า หากแต่อาหารและของฝากจากน้ำใจของคนเมืองประเภทโฟมพลาสติกกระป๋องและโลหะ ที่ติดมือคนป่าขึ้นสู่ป่าต้นน้ำที่กำลังมากขึ้นทุกๆวัน คือความกังวลครั้งใหญ่ของผู้จัดการชีวภาพ ต่อยอดภูมิปัญญาพัฒนาเศรษฐกิจจากฐานราก